สวัสดีครับผมสมิธนะครับ เอ่อตอนนี้เราก็อยู่กันที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมบ้านสวนแสงธรรมนะครับ วันนี้ผมก็ได้มาปฏิบัติธรรมนะครับเป็นเวลาสามวันสองคืนนี่ก็เอ่อเป็นวันที่สามแล้วนะครับ รู้สึกว่า เหมือนเราได้ มาเจออีกโลกหนึ่งที่ เราไม่เคยได้สัมผัสมาก่อนคือการนั่งสมาธิคือการมีสมาธิการอยู่กับตัวเอง ซึ่งการนั่งสมาธิสำหรับผมมันดูเหมือนเป็น เรื่องที่
ไป
ก็ การนั่งสมาธิของผมมัน
คือปล่อยเข้าเลยได้ปะมันเข้าเสียงแค่ไหนอ่ะ
ไอ้ได้ละมันดูเหมือนการ การ การที่ไม่รู้ว่าเราทำอะไรเรานั่งหลับตาเฉยเรานั่งขัดสมาธิหลับตาเฉยเรา เหมือนผมก็ยังไม่รู้ว่าจริงๆแล้วการนั่งสมาธิที่แท้จริงมันคืออะไรเพราะว่าเวลาผมนั่งผมก็คิดอะไรเรื่อยเปื่อยฟุ้งซ่านจิตไม่อยู่นิ่งแต่ว่า พอ ผมได้มาเจอพระอาจารย์ธนิก ท่านก็ สอนว่าการนั่งสมาธิเป็นยังไงแล้วก็ มีวิธีการนั่งสมาธิในแบบของท่านพระอาจารย์ธนิกก็คือการ เพ่งความรู้สึกไปที่หัวที่กระหม่อม ที่กลางกระหม่อมของเราแล้วก็ไปที่เท้าแล้วก็ให้ความรู้สึกจากเท้ากลับขึ้นมากลางกระหม่อมซึ่งมันเหมือน การ การเพ่งสมาธิไปที่ส่วนส่วนนั้นเราทำให้เราไม่ได้คิดอะไรทำให้เราไม่ฟุ้งซ่าน ทำให้เราอยู่ในสมาธิจริงๆมันเหมือน ผมได้ค้นพบว่า มันสงบมันมันนิ่งมันไม่เคยรู้สึกว่าสงบขนาดนี้มาก่อนเพราะว่าสำหรับผมการสงบคือการไม่คิดอะไรเลย ครับ สบายใจมากครับที่นี่ เยี่ยมครับอากาศดีมากๆแล้วก็ เอ่อเหมือนเราอยู่รีสอร์ทเลยแต่ว่า เรา ไม่ได้อยู่รีสอร์ทแต่จริงๆแล้ว มันก็คือไม่ใช่รีสอร์ท มัน
สมิธอะไร ทำไมแบงค์
จะบอกว่าที่เนี่ยมันมันเหมือนรีสอร์ท เพราะว่าห้องน้ำหรือว่าที่อยู่หรืออาหารการกินมันฮะ
เอาเป็นว่า มันสะบมันสะดวกสบายแต่ว่าสงบเหมาะสำหรับการปฏิบัติ
มัน ใช่อ่ะที่ อ่า มัน อะไรคนชอบอาจจะคิดว่าแบบการปฏิบัติธรรมมันลำบากหรือเปล่าห้องน้ำจะเป็นยังไงหรือว่าที่อยู่อาหารการกินฉันจะอยู่ได้ไหมเนี่ยโอ้โหจะบอกว่าที่นี่อยู่ได้แน่นอนเพราะว่าห้องน้ำสะอาดมากครับแล้วก็ ที่บ้านสวนแสงธรรมอาหารอร่อยมากและอาหารเป็นมังสวิรัติทานสองมื้อรับรองว่าอิ่มแล้วก็ ท่านพระอาจารย์ยังแซวว่าตักมาเยอะเพราะว่าอร่อยจริงๆที่นี่ นะครับ แล้วก็ ที่นั่งกรรมฐานวิปัสสนาก็ ร่มรื่นนะครับแล้วก็เย็น แล้วก็มองออกไปจะเป็นทุ่งสวยๆเดี๋ยวทีมงานจะตัดให้เห็นนะครับทุ่งทุ่งนาสวยๆเลยครับ แล้วก็ การเดินทางก็สะดวกสบายครับไม่ได้มายาก มันให้ความรู้สึกต่างกับกรุงเทพเยอะเพราะว่ามัน มันเหมือนตัดโลกภายนอกจริงๆครับเราเราได้เข้ามาเจอ เราเราได้เข้ามาเจอธรรมชาติเราได้เข้ามาเจอธรรมะ จริงๆครับ มาถึงก็ เกรงแล้วก็ไม่รู้ว่าเราจะทำได้ไหม ถ้าถ้าเป็นภาษาวัยรุ่นอย่างเราคือมันมันพูดจริงว่ามันน่าเบื่อมัน มันเหมือนวันแรกเราก็อยากกลับบ้านแล้วครับเพราะว่าให้เรามาเดินช้าๆค่อยๆก้าวขวาก้าวซ้ายนั่งเป็นชั่วโมงห้ามขยับห้ามลืมตา ซึ่งสำหรับผมวันแรกคือ มันน่าเบื่อมาก แล้วก็อยากกลับมากๆคิดถึงบ้านมากๆ แต่พอ ได้ได้ ได้อันนี้พูดจากใจแต่พอผ่านมาวันที่สองพอเราเริ่มปรับตัวให้เข้ากับ บรรยากาศเราเริ่มถามตัวเองว่าเรามาที่นี่เรามาเพื่ออะไรเราเรามาทำไมเพราะว่า ไม่มีใครบังคับลงมาเราเราอยากมาเองแต่ว่าเรากลับมาแล้วเราอยากกลับบ้านเลยมันมันไม่ได้อะไรเราก็เลย ลองค้นหาคำตอบว่าเรามาที่นี่แล้วเราได้อะไร ซึ่งสิ่งที่ได้กลับไปก็คือความสงบแล้วก็ การมีสติการอยู่กับปัจจุบัน แล้วก็ทำให้ผมรู้มากขึ้นว่า ตัวเองเป็นคนที่ไม่ขาดสมาธิมากๆขาดสติมากๆต้องมานั่งสมาธิบ่อยๆซึ่งการนั่งสมาธิแล้วจริงๆมันไม่ใช่เรื่องน่าเบื่อเลยครับมัน มันคือเรื่องที่ควรจะทำ สำหรับมนุษย์ทุกคน ครับ ก็อยากจะเชิญชวนนะครับทุกๆท่านที่ กำลังรับชมวิดีโอนี้อยู่ ลองเปิดใจดูครับลองมานั่งกรรมฐานวิปัสสนาดูแล้วท่านจะรู้สึกว่า มันสบายใจจริงๆมันสงบมากขึ้น มันมีสติมากขึ้น ไม่มากก็น้อยครับ แค่ จิตเราใจเราได้มาที่นี่ก็เป็นบุญแล้วครับ นอกจากเราจะได้ความสงบแล้วเรายัง ได้บุญอีกด้วยเราได้กับตัวเองเรามาที่นี่เราได้ตัวได้กับตัวเองทุกอย่าง มันเป็นสิ่งที่ ผมอยากให้ทุกคนได้ลองมาสัมผัสจริงๆ ครับ ที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมบ้านสวนแสงธรรมครับ